วันนี้นะครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาดู demo ของการทำ ตัว quiz game นะครับ ก็คือเหมือนกับเรามีคำถามแล้วเราก็มี choice ให้ตอบประมาณนี้เหมือนกับเราตั้งโจทย์ แล้วเราก็ให้ผู้ใช้งานเนี่ยเข้ามาตอบนะครับว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิด มีการรวมคะแนน มีการสรุปยอดให้ดูนะครับ แล้วก็มีเฉลยถ้าเราเลือกผิดนะครับ แล้วก็มีการป้องกันการทำซ้ำ แล้วก็ไม่ให้ มีการคลิกอย่างอื่นที่ไปเลือกสมมติว่าเราไปเลือกคำตอบมาแล้ว แล้วเราก็ไปเลือกคำตอบอีกทีนึง มันก็จะถือว่ามันยังไม่ใช่ในสิ่งที่ถามนะครับ อันนี้ก็มีการทำ protect ไว้หลายแบบเลย เดี๋ยวเราไปดู demo กันดีกว่าว่า ในสิ่งที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันมีอะไรที่ตรงกับตรงนั้นบ้างนะครับ ในที่เห็นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เนี่ยเราจะเริ่ม มอง use case ในกรณีที่เราเป็นผู้ใช้งานแล้วเราก็กระโดดเข้ามาอยู่ใน LINE OA นะครับ ผมจะทำการบล็อกไปก่อนเหมือนเราเพิ่งใช้งานครั้งแรกนะครับ ตอนนี้ผมจะกลับเข้ามาปลดบล็อก อ่าพอปลดบล็อกเสร็จปุ๊บเรากลับมานะครับ เราจะเห็นคำถามที่โผล่มาแล้วนะครับ เป็นข้อความทักทายต้อนรับเรานั่นเองนะ เป็นแบบตัว flex message เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมี list menu ให้เราคลิกอยู่แค่ สาม ปุ่มเท่านั้นเองนะ มันคือการปุ่มเริ่มคำถามสรุปเสร็จแล้วเราก็ล้างข้อมูลใหม่ ถ้าเราไม่อยากจะเอ่ออยากจะเริ่มใหม่นะครับ แต่ข้อมูลที่ถามออกมาเนี่ยมันจะเป็นการสุ่ม random นะ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากที่ปุ่ม start ก่อนเลย พอเราคลิกคำว่า start นะครับ keyword มันจะหล่นคำว่าเริ่ม เริ่มตรงนี้เนี่ยระบบจะเริ่มไปประมวล random ขึ้นมาในคำถามนะครับว่า เราจะใช้คำถามอะไร แต่บังเอิญนะครับในนี้เห็นนะครับ เรามีคำถามที่ค้างไว้อยู่ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ซึ่งตัวผมได้ทำเอาไว้แต่ต้องการเคลียร์ทิ้งก่อนอผมกดล้างข้อมูล ผมจะเริ่มใหม่เลยนะครับ เพราะว่าเรากำลังจะมา demo ให้ดู ซึ่งก่อนหน้านี้มีคำถามไปแล้ว ตอนนี้เราล้างข้อมูลไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะกดเริ่มอีกทีนะครับ เราจะเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่ง พอเรากดเริ่มเข้ามาปุ๊บคำถามจะถูก random แล้วไปดูว่าคำถามมันจะมีอะไรบ้างนะนี่ตรงนี้ก็จะมีคำถามเกิดขึ้นมาแล้วครับ ประเทศใดที่เป็นเจ้าภาพแห่งการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในฤดูร้อนเป็นครั้งแรก มันก็จะมีตัว flex message นะครับที่เด้งออกมาแล้วก็ให้เราเลือกว่าเราอยากจะตอบในคำตอบอะไรนะครับ ในที่นี้ผมจะตอบที่ขอไข่นะครับกรีซ เสร็จแล้วปุ๊บ คำถามตรงนี้นะครับที่เราถามมาอ่าตัวแชทบอทก็จะไปตรวจสอบนะครับว่าถูกต้องไหมถ้าถูกต้องปุ๊บอ่าก็จะมีตัวบอทนะครับตอบออกมาว่าถูกต้องและผมก็ได้หนึ่งคะแนน ในจังหวะที่ตอบเหมือนกันนะครับ เราก็จะมีตัว Quick Reply เอาไว้สำหรับคนที่ทำ อาจจะไปเล่นอยู่บน LINE พี ซี เขาก็จะได้สามารถที่จะคลิกบน LINE พี ซี ได้ แต่ถ้าอยู่บนมือถือก็สามารถไปต่อได้นะครับ ในเหตุการณ์นี้ผมตอบขอไข่ไปแล้ว ผมอยากจะกลับไปตอบซ้ำ ผมไปกดขอไข่อีกครั้งหนึ่งนะครับ พอเรากดขอไข่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยตัว LINE Chatbot จะไม่เข้าใจเลยนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าคำถามที่ถามมา ถามว่าอะไรนะครับ ไม่มีคำถามมันก็เลยตอบออกมานะครับ ว่ายังไม่มีคำถามเลย คุณจะพิมพ์คำตอบมาได้ยังไงนะ ก็ให้กดเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่าพอเรากดเริ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีการสุ่มคำถามมาอีกเหมือนกันนะครับอ่าในที่นี้เนี่ยในธาตุใดที่มีรูปตัว O อยู่นะครับ ตรงนี้เราก็ตอบได้เลยออกซิเจนนั่นเองก็กดเข้าไปอีกก็เป็นขอไข่คำตอบออกไปนะครับ ในคำตอบที่ถามออกมาเนี่ย ก็จะถูกไปบวกไปอีกหนึ่งคะแนนแล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าผมลองสรุปคะแนนเล่นๆดูนะ ปึ๊บเมื่อกี้ผมตอบถูกสองข้อ ดังนั้นก็จะมี ข้อออกมาสองข้อนะครับ ว่านี่ผมมีคะแนนทั้งหมดรวมเลยสองคะแนนนั่นเอง เสร็จแล้วเราจะไปคำถามต่อไปนะครับ ถ้าผมจะกดจากตัว list menu ก็ได้ ก็กดที่ quiz ไป ก็ดึงคำถามออกมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้คำถามต่อมานะ ผมจะลองตอบคำถามที่ผิดดูบ้างนะครับ อาหารห้าหมู่มีอะไรบ้างที่ไม่ใช่นะครับ ซึ่งคำตอบจริงๆมันคืององู แต่ผมจะตอบผิดเป็นกอไก่ไป อ่าเดี๋ยวดูในตอนที่เราตอบผิดนะครับ ตอนนี้พอตอบผิดปุ๊บเนี่ย ตัว LINE Chatbot นะครับ ก็จะไปทำการบอกนะครับว่าเราอะผิดนะคำตอบที่ถูกต้องก็คืององูก็คือมือถือนั่นเองไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอาหารห้าหมู่นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมผิดไปหนึ่งข้อและผมถามไปสามข้อนะครับ ตอนนี้ก็จะกลายเป็นว่าผมมี คะแนนที่ถูกอยู่แค่สองนะ ผมจะกดต่อไปนะครับ ไปเรื่อยๆจนกว่าคะแนนจนกว่าคำถามมันจะเต็ม กดไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแบบไวๆเลยนะกรุงเทพมหานครก็นี่แหละเป็นเมืองหลวงนะครับของประเทศไทย ก็กดเข้าไปก่อนให้มันคำนวณทุกอย่างนะครับ ตรวจสอบแล้วก็ใช่ไหมได้คะแนนปุ๊บคำถามต่อไป ผมก็จะไล่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ถ้าเวลาเราเอาไปใช้งานจริงนะครับ ก็จะมีผู้ใช้งานที่อยู่ในเหตุการณ์จะทำแบบออฟไลน์หรือออนไลน์ก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถที่จะ เข้าไป ถามเล่นอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ในห้องอ่าสมมติว่าอยู่ในห้องเรียนถ้าเป็นแบบออฟไลน์ก็ให้เขาอะสแกน คิว อาร์ code แล้วก็มาคำถามกันแล้วก็เตรียมคำถามเอาไว้แบบนี้เรื่อยๆนะครับ ผมจะกดต่อไปเรื่อยๆนะจนกว่าคำถามมันจะเต็ม ตอนนี้ผมจริงๆหลังบ้านเนี่ยผมเตรียมไว้แค่ห้าข้อเท่านั้นเองนะ เราสามารถที่จะทำได้มากกว่านั้น ตอนนี้เต็มห้าข้อแล้วนะ สิ่งที่มันตอบมาก็คือ flex อีกทีหนึ่งเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณด้วยว่าในวันนี้คุณตอบได้แค่นี้แหละ เสร็จแล้วคุณจะมาตอบใหม่ไม่ได้แล้ว ถ้าสมมติว่าผมไม่มีปุ่มที่บอกว่าล้างข้อมูลนะ เขาก็จะจบเพียงเท่านี้แล้วก็จะสรุปคะแนนในวันนั้นนะครับ ก็รู้อยู่เลยว่าวันนั้นเราได้เท่าไหร่นะอ่ะผมกดสรุปเล่นๆดู เมื่อกี้ผมตอบถูกไปทั้งหมดแต่ผิดข้อเดียว ดังนั้นสรุปข้อมูลออกมาว่าต้องเป็นสี่คะแนนนี่คือคะแนนที่ผมได้รับนะครับ หลังบ้านก็จะไปเก็บคะแนนไว้อยู่ว่าสำหรับของใครของมันเลย ตรงนี้พอเราหมดอีกวันหนึ่งพอเป็นอีกวันหนึ่งขึ้นมาเรามีคำถามอื่นขึ้นมานะครับ หรือว่าจะเป็นคำถามเดิมเนี่ยเขาถึงค่อยกดมาเล่นใหม่ได้ เพราะว่าเราจะกันการที่เขาจะมาถามแล้วมาหาคำตอบแบบอยากจะเอาคะแนนให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็แค่ให้จบณวันนั้น ตรงนี้ก็สามารถที่จะเป็นการทำฟังก์ชันในการที่จะแยกการทำงานออกมาให้กับผู้ใช้งานในฝั่งแอดมินได้ตรวจสอบ ในฝั่ง User ก็เล่นได้แค่นี้จบไป ถ้าเราจะกดอีกทีนะครับเนี่ยเริ่มคำถามอีกทีนึง ก็จะไม่มีให้แล้ว หรือเราจะไปถามไปตอบคำถามเก่าๆที่เราทำผิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยผมกลับขึ้นไปเมื่อกี้ผมผิดในคำถามที่เรื่องของ อ่าตรงนี้อาหารห้าหมู่ถ้าผมกลับไปกดอีกทีนึงตัวงองูเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องเป็นคำตอบที่ถูกแล้วแต่มันก็จะไม่มีคำตอบมาให้เราไม่มีอะไรมาคำนวณให้เรานะครับเพราะว่าเราตอบไปแล้วนี่ก็คือการการทำป้องกันไปอีกหนึ่งชั้นนะครับเบื้องหลังตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มข้อมูลนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นคำถามเป็น choice แล้วก็เฉลยนะเบื้องหลังจะเป็นแบบนี้เลยก็คือมีแค่คำถาม choice แล้วก็เฉลยเสร็จแล้วเขาก็มาคลิกดูว่าในสิ่งที่มัน random ตอบออกมาเนี่ยในการ random ตอบออกมาจะไม่เจอ random ซ้ำแน่นอนนะครับเพราะว่าเราจะทำ loop วนเอาไว้แล้วว่าคำถามนี้เคยถามแล้วห้ามเอามาถามต่อก็สามารถที่จะเอาไปเล่นแบบนี้ ได้เลยนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยเรามีนะครับคอร์สเรียนสำหรับการทำเรื่องนี้เลยเราเอาไปประยุกต์เล่นได้หลายแบบนะไม่ว่าจะเป็นในการศึกษาก็ได้นะครับหรือว่าในที่ทำงานที่เราจะเอาไป test skill ในบางอย่างหรือจะให้ฝึกพนักงานในเบื้องต้นหรือว่ามา train อ่า training ในงานของเรานะครับก็สามารถที่เอา chatbot ตัวเดียวเนี่ยแหละเอามาเล่นแล้วเราก็วัดผลได้เลยณวันนั้นนะครับก็สามารถตรวจสอบหลังบ้านก็ดูได้เลยโดยที่เราไม่ต้องมานั่งกังวลนะเฮ้ยว่าเขาจะตอบผิดตอบถูกอันนี้อยู่ที่เขาแต่หลังบ้านเราแน่นอนว่าเราเห็นข้อมูลของแต่ละคนนะครับจะไม่มีข้อมูลที่เอามาซ้ำกันการดึงคะแนนออกมาก็เป็นการดึงรายบุคคลนั่นเองนะเห็น demo แบบนี้แล้วนะครับคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยถ้า ใครที่ทำได้นะที่ทำโค้ดทำอะไรได้เนี่ยผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นไอเดียหนึ่งที่ทำให้ ได้งานชิ้นนี้ออกมานะครับส่วนถ้าใครนะครับไม่ถนัดเลยไม่ถนัดเรื่องของการ coding เลยนะครับทางเราก็มีแบบสำเร็จรูปให้แล้วเพียงแค่ตั้งค่านิดเดียวแล้วที่เหลือเราก็ไปกรอกคำถามคำตอบแล้วก็เฉลยแล้วก็เอามาเล่นได้เลยส่วนงานดีไซน์กราฟิกหรือตัว flex อะไรพวกนี้นะครับเราก็มีสอนให้เหมือนกันว่าเราอยากจะได้ดีไซน์แบบไหนทำยังไงเราสามารถติดต่อได้นะครับที่ใต้ description นี้เลยแล้วก็จะได้ความรู้แบบนี้เอาไปใช้งานได้โปรเจกต์แบบนี้ไปใช้งานนะครับแล้วโปรเจกต์นี้ก็เราก็เอาไปต่อยอดได้นะเราจะไป ทำกับงานในองค์กรของเราหรือเราจะเอาไปทำเป็นรายได้เสริมเอาไปสอนต่อก็ยังได้นะครับยังไงถ้าสนใจอยากจะถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ใต้ description ได้เลยนะครับวันนี้เรามีเนื้อหาสาระเพียงเท่านี้เลยสำหรับ demo ในเรื่องนี้หรืออยากจะจ้างงานทำก็สามารถนะครับถ้าไม่อยากจะเข้ามาเรียนอันนี้อยู่ที่ว่าเราต้องการแบบไหนนะยังไงวันนี้มีเนื้อหาสาระเท่านี้แหละแล้วเดี๋ยวไว้พบกับ demo ในตัวต่อไปในครั้งหน้านะครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ